สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี่คือการเดินทางอีกครั้งหนึ่งของพวกเราที่สะพานไม้ไผ่นะครับ ที่ผาฮี้นะครับ จังหวัดเชียงราย
เราก็นึกว่าดอกของมันจริงๆที่แท้
ยังไงเรา
จุดสวยงามอีกจุดหนึ่งนะครับ เราเดินมาไม่กี่ก้าวก็จะพบ
เอามาดิ
ดูสิครับ
ต่อไหม
ไม่ทราบว่าดอกไม้สวยหรือคนสวย
อ่ามามาถอยไหม
มามามา
ไอ้ไอ้ไอ้สุดนี่เลยสุดสุดไผ่แม็กนี่เลย
ทะลุได้ป่ะน่ะ
อ่าพี่น้อยเห็นนางแบบชุดนี้คงไม่ถ่ายด้วย
ครับ
อ๋อเหมียวแต่อันนี้มันของจริงอะนะ
มาถ่ายรูปกันครับ
เพราะอันนี้มันเพราะอันนี้ถ้าเกิดมันเป็นสีเขียวมันสวย
แล้วก็คงต้องเดินตามร่มไป อย่างนี้ เป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ งดงามมากทีเดียว และข้างๆก็คือต้นกาแฟนะครับ ต้นกาแฟ โอ้สีเขียวงดงามมากเลย สมบูรณ์มากครับมิน่าล่ะ เป็นกาแฟพันธุ์ที่พวกเราชื่นชอบนะครับ รับประทานแล้วให้กลิ่นรสหอมหวาน โอ้ ระวังตกครับ พอมาถึงตรงนี้ นึกว่าถึงแล้ว ยังครับ ยังอีกไกล เดินกันต่อครับ
ไม่ได้ต้นอะไรอ่ะ
อ่ะ เหลือบมามองดูข้างล่างหน่อย งดงาม ใช่ไหมครับ
อาทิตย์ตกดินนะเนี่ยเหมียว
ดูสิครับ ตอนนี้เย็นแล้วนะครับ
กลางวัน
โอ้ สวนดอกไม้งามมาก
เดี๋ยวไปหา location ต่อ
ต้นกาแฟครับ โชคดีจังเลยได้เห็นเม็ดกาแฟต้องเม็ดหนึ่งนะครับ
อะไรอ่ะ
ตั้งแต่เดินมา
มันต้องเป็นพวงนะ
อ่าไม่เห็นดอกเลยเห็นแต่
ไม่อ่ะ
เออ นั่นไงเม็ดหนึ่ง
เอ้ยเห็นแต่ดอก ดอกเพิ่งออก
เม็ดเดียวครับ
มีมีเมื่อกี้มีเม็ดแก่
ไม่ดอกเพิ่งออก
นี่
ถ้ามันนั่นมันต้องเป็นพวงพี่น้อย
โอ้โหเขาเข้าใจทำเนอะ
มันเป็นเม็ดเดียวนะมัน
เหมือนไอ้แววมยุราเลย
ครับ ค่อยๆเดินนะครับ
เรากระจายกันอย่าอยู่ใกล้มาก
ค่อยๆเดินนะครับ
ความพยายามสูงจริง
น้ำหนักไม่
โอ้โอ้โอ้อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือครับ
อย่าปล่อยมือ
ปล่อยมือขอมือเธอหน่อย
ปล่อยมือได้แต่อย่าปล่อยรักนะครับคนข้างหลังลำบาก
จ้าสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย
คนนี้สำคัญครับ คนนี้
รับไกด์จำเป็น
คนนี้ก็สำคัญครับ ว้าว งดงามจริงๆเจอแล้วครับ ความหวังของเราเหลืออีกนิดเดียวก็จะถึงอยู่แล้วนะครับ ถึง
แขกเกาะลาน
เดี๋ยวเราจะได้มาดูกันครับว่าความงดงามในยามเย็นเป็นเช่นไร
เรามองข้างล่างดูเหมือนกัน
เดินกันไปครับ โอเค
เออ นั่นน่ะ
ชัยชนะหมายเลขหนึ่ง จุดชมวิวที่หนึ่ง ดูซิเป็นยังไงครับ โอ้ ยื่นออกไป เราลองตามไปดูครับ
ไม้ประดับไม้ประดับ
ครับ เมื่อมาถึงแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ตรงนี้แหละครับ
หนึ่งสองสาม
นี
เฮ้
่
หนึ่งสองสามเฮ้ ยังกันหนึ่งสองสาม ถ่ายให้นุ่นด้วยนะ เดี๋ยวถ่ายให้นุ่นนะนุ่นไม่มีโอกาส
ดูสิครับ
เออเหมียวขึ้นไปแล้วก็ถ่ายเดี่ยวไว้ก่อน
ได้ได้ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวให้
นั่นก็คือเส้นทางระยะทางที่พวกเราเดินกันมานะครับ
แกว่งหน่อยก็ได้แกว่งหน่อยก็ได้
เก็บภาพหน่อย
นี่นี่
ถอยถอยมาหน่อย
แหมไม่ยอมเสียซีนเลยนะ
นี่คือจุดที่หนึ่ง
โอ้แสงกำลังดี
คนเนี้ย
อ่ะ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 
เลยนะ
พี่น้อย
พี่น้อยหลบหน่อย
หลบพระเอก
นี่เอาเหล็กออกเหรอไม่ใช่ไม่ใช่เหล็กที่ฟันเธอนะ
กว่าจะมาถึงบ้านนี้
เหล็กที่พื้น
เดี๋ยวนะคะ
เออ
เอาที่พูดแล้วก็ขยับ
เอาเลื่อนเข้าไปเลื่อนเข้าไป
และนั่นก็คือเป้าหมายต่อไปครับ ลุย
จะทะเลาะกันตรงนี้แหละ